คุณมาถูกที่แล้ว วิดีโอนี้จะอธิบายถึงในปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของทศวรรษนี้ สุริยุปราคาเต็มดวงในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ้าคุณอยากรู้ว่าสุริยุปราคาครั้งนี้พิเศษยังไง และจะดูให้เต็มอิ่มได้อย่างไร คุณมาถูกที่แล้วละ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้เพียงไม่กี่นาที ท้องฟ้าจะดูเหมือนกับว่าไม่มีเหตุผล และแสงกลางวันจะหายไปในหลายประเทศ ราวกับว่าเวลาหยุดลง คุณจะได้รู้ว่าสุริยุปราคาครั้งนี้จะมองเห็นได้ที่ไหน และเมื่อไหร่ระยะเวลาดำมืดทั้งหมดนานแค่ไหนเมืองไหนบ้างที่อยู่ใต้เงาของดวงจันทร์ วิธีการดูหรือถ่ายภาพอย่างปลอดภัย และทำไมเหตุการณ์นี้จึงมีความสำคัญทางวิทยาศาสตร์มาก สุริยุปราคาเต็มดวงจะบังดวงอาทิตย์จนมิด ทำให้กลางวันกลายเป็นกลางคืนในช่วงเวลาสั้นทิ้ง ส่วนสุริยุปราคาวงแหวน ดวงอาทิตย์จะปรากฏเป็นวงแหวนสว่างล้อมรอบดวงจันทร์ครับ ในวันพุธที่ สิบสอง สิงหาคม อังคารอัสหก จะมีสุริยุปราคาเต็มดวงเกิดขึ้นบนท้องฟ้าครับ ในช่วงเหตุการณ์พิเศษนี้ ดวงจันทร์จะเคลื่อนผ่านระหว่างโลกและดวงอาทิตย์ บดบังดวงอาทิตย์จนมืดมิดไปเลย การเรียงตัวกันนี้จะนำความมืดมาสู่บางส่วนของโลกในเวลากลางวันสักแอ้เลย เส้นทางของสุริยุปราคาเต็มดวง จะเริ่มต้นเหนือพื้นที่ห่างไกลและหนาวเย็นทางตอนเหนือของรัสเซีย โดยทอดเงาลงบนภูมิภาคที่สุริยุปราคาเกิดขึ้นได้ยาก ขณะที่ดวงจันทร์เคลื่อนที่ไปตามเส้นทางบนท้องฟ้า เงามืดจะพาดผ่านน้ำแข็งของมหาสมุทรอาร์กติก กวาดไปยังกรีนแลนด์ที่ซึ่งภูมิประเทศจะตกอยู่ในความมืดชั่วครู่ จากนั้นสุริยุปราคาจะเคลื่อนผ่านไอร์แลนด์ ประเทศที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบในการชมสุริยุปราคาเต็มดวง โดยเฉพาะในพื้นที่ทางตะวันตก และชายฝั่ง ต่อไป เส้นทางจะเคลื่อนลงไปยังยุโรปเข้าสู่ตอนเหนือของสเปน โดยเมืองต่างๆกัน เช่นอากูรุยา เลออนโอเบียโด และบูโกส จะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงอันน่าตื่นตาตื่นใจของกลางวัน เป็นพลอบค่ำปรากฏการณ์นี้จะสิ้นลงในบางส่วนของโปรตุเกสตะวันออกเฉียงเหนือ และหมู่เกาะเบลีเอริก ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของการแสดงที่น่าตื่นเต้นของสุริยุปราคาส่วนโค้งกว้างขวางนี้พาดผ่านหลายทวีป นำมาซึ่งโอกาสในการรับชมที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้การเดินทางจะยากลำบาก แต่ทางตอนเหนือของรัสเซียจะเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสุริยุปราคาครับ ต่อไปเงามืดจะเคลื่อนผ่านกรีนแลนด์ดินแดนน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ช่วงเวลาสั้นๆของการบดบังเต็มดวงนี้ ถือเป็นโอกาสพิเศษที่นักวิทยาศาสตร์และนักผจญภัยจะได้สังเกตการสุริยุปราคาในดินแดน ที่ยังคงความบริสุทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ไอร์แลนด์มีบทบาทสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางตะวันตกของประเทศ โดยเฉพาะคาบสมุทรสนายเฟลสเนธและเวฟยอร์ เป็นจุดที่เหมาะสำหรับการชมปรากฏการณ์บดบังเต็มดวง เมืองเรกยาวิกรุนดาฟยอดู และเรกยาเนสเบีย เป็นหนึ่งในเมืองที่จะได้สัมผัสกับเงามืดของดวงจันทร์สเปน กลายเป็นศูนย์กลางสำหรับการชมสุริยุปราคา โดยมีเมืองใหญ่หลายแห่ง อยู่ในเส้นทางบดบังเต็มดวง ได้แก่ โอเบีย โดโกครูยา บูโกสลาอันซานซา อาราโกซา และปันมาบายากาเมืองเหล่านี้จะเห็นท้องฟ้ามืดลงนานกว่าหนึ่งนาที ซึ่งเป็นภาพที่ตัดกับแสงกลางวันในฤดูร้อนอย่างน่าทึ่ง ถึงแม้ประเทศโปรตุเกสจะอยู่ในเส้นทางสุริยุปราคาเพียงเล็กน้อย แต่ก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มีเพียงเมืองชายแดนทางตะวันออกเฉียงเหนืออย่างกัวดรามิลและริโอเดอออนเท่านั้น ที่อยู่ในเส้นทางสุริยุปราคา โดยการบดบังเต็มดวงจะกินเวลาเพียงไม่กี่วินาที ช่วงเวลาสั้นๆในโปรตุเกสแบบนี้ ถือเป็นช่วงเวลาอันน่าประทับใจสำหรับผู้ชม สุริยุปราคาประเทศเหล่านี้มีทั้งพื้นที่ชนบทและในเมือง ทำให้ทั้งสถาบันวิทยาศาสตร์และผู้ชมทั่วไปได้รับประสบการณ์ที่น่าจดจำ ถึงแม้ว่าการเห็นสุริยุปราคาเต็มดวงจะจำกัดอยู่ในเส้นทางแคบแท้ แต่จะมีผู้คนอีกหลายล้านคนที่ได้เห็นสุริยุปราคาบางส่วนในพื้นที่ที่กว้างกว่ามาก ทวีปยุโรปจะถูกอาบไปด้วยแสงสนธยาในระดับต่างๆ ขณะที่ดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์ส่วนในเมืองที่ห่างไกลจากเส้นกึ่งกลางกรุงลอนดอน จะเห็นดวงอาทิตย์ถูกบดบังประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปารีสจะเห็นดวงอาทิตย์ถูกบดบังเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบอร์ลิน และโรมจะพบกับการบดบัง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกถึงการเคลื่อนที่ของท้องฟ้าเบื้องบน ในแอฟริกาเหนือประเทศต่างๆ เช่นโมร็อกโก แอลจีเรีย และตูนิเซีย จะสังเกตเห็นท้องฟ้ามืดลงเอเชียตะวันตก จะเพลิดเพลินกับทิวทัศน์บางส่วนเช่นกัน ตั้งแต่ตุรกีไปจนถึงบางส่วนของตะวันออกกลาง ฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกแคนาดา จะได้สัมผัสกับสุริยุปราคาในระดับที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ออตตาวาจะเห็นการบดบังประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกา นิวยอร์กซิตี้ ชิคาโก และมินนีอาโปลิส จะถึงจุดสูงสุดของสุริยุปราคาบางส่วนในช่วงบ่าย ขณะที่ซีแอตเทิลและแองเคอเรจจะเห็นสุริยุปราคาบางส่วนในตอนเช้า การมองเห็นที่แพร่หลายนี้ทำให้ผู้คนหลายล้านคนสามารถมีส่วนร่วมกับสุริยุปราคาได้ แม้จะอยู่นอกเส้นทางเต็มดวง แว่นตาสำหรับดูสุริยุปราคาที่เหมาะสม จะช่วยทุกคนได้เห็นการเดินทางอย่างเงียบของดวงจันทร์ข้ามหน้าดวงอาทิตย์เอช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดของสุริยุปราคาเต็มดวงจะอยู่ที่ประมาณ สอง นาที สิบแปด วินาที ระยะเวลานานที่สุดสุดนี้ สามารถสังเกตได้จากบางพื้นที่ทางตอนเหนือของสเปน และบางส่วนของไอซ์แลนด์สถานที่อื่นๆ ที่อยู่นอกเส้นทางกลางของสุริยุปราคาเล็กน้อย ก็ยังสามารถมองเห็นสุริยุปราคาเต็มดวงได้เช่นกัน แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นกว่า สุริยุปราคาเต็มดวงส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายกเทนถึงเย็นเทนขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่คุณอยู่ในยุโรป ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน เพื่อช่วยให้ผู้ชมวางแผนสำหรับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ครั้งนี้ NASA และ time and date dot com มีแผนที่แบบ Interactive ที่แสดงเส้นทางของสุริยุปราคาทั่วโลกแบบเรียลไทม์ เครื่องมือเหล่านี้จะให้ข้อมูลเวลาที่แน่นอนสำหรับแต่ละพื้นที่ เคล็ดลับความปลอดภัยและพยากรณ์อากาศ นอกจากนี้ยังมีแบบจำลองเพื่อให้ผู้ใช้สามารถดูตัวอย่างว่าสุริยุปราคาจะเป็นอย่างไร จากเมืองหรือภูมิภาคของตน เพิ่มความตื่นเต้นและความมั่นใจในการเตรียมตัว สุริยุปราคาครั้งนี้เป็นโอกาสอันมีค่าสำหรับการศึกษาโคโรนาของดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศรอบนอกของดวงอาทิตย์ปกติ แล้วจะถูกแสงที่เข้มข้นบดบัง การสังเกตโคโรนาช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจลมสุริยะ การปะทุของมวลโคโรนา และผลกระทบของกิจกรรมสุริยะต่อสนามแม่เหล็กโลกได้ดียิ่งขึ้น นักวิจัยจะทดสอบเทคโนโลยีการถ่ายภาพใหม่ และรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอิทธิพลของดวงอาทิตย์ต่อระบบดาวเทียม สำหรับนักฟิสิกส์สุริยุปราคาแบบนี้ทำให้นึกถึงสุริยุปราคาที่มีชื่อเสียงในปีพศสองสี่หกสองซึ่งช่วยยืนยันทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เนื่องจากมีการบันทึกแสงดาวที่โค้งรอบดวงอาทิตย์เป็นครั้งแรก กลุ่มการศึกษาจะเข้าร่วมในการเผยแพร่สู่สาธารณะ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับสุริยุปราคา และอธิบายหลักการทางฟิสิกส์ที่อยู่เบื้องหลังการเรียงตัวของดวงดาวเหล่านี้ สุริยุปราคาในปีพศสองพันหกสิบเก้าเป็นทั้งช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ และการซ้อมใหญ่สำหรับสุริยุปราคาเต็มดวงที่ยาวนานขึ้น ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปีพศสองพันเจ็ดสิบการดูสุริยุปราคาอย่างปลอดภัยจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันดวงตาเป็นพิเศษ ต้องใช้แว่นสุริยุปราคาที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ อันสามหนึ่งสองเท่านั้น ในการดูทุกช่วง ยกเว้นช่วงบังเต็มดวง การมองดวงอาทิตย์ โดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน แม้เพียงเสี้ยววินาทีก็อาจทำให้ดวงตาเสียหายอย่างถาวรได้ กล้องโททรอน กล้องถ่ายรูป หรือกล้องส่องไกลต้องติดตั้งแผ่นกรองแสงอาทิตย์ ที่ได้รับการรับรองแล้วเท่านั้น แผ่นกรองแสงแบบทำเอง แว่นกันแดด หรือกล้องที่ไม่มีแผ่นกรองแสงไม่ปลอดภัย ในโรงเรียนและสถานที่จัดกิจกรรมชมสุริยุปราคาสาธารณะ จะมีการแจกจ่ายแว่นตาที่เหมาะสม และความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการดูอย่างปลอดภัย ผู้ปกครองควรดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดตลอดช่วงสุริยุปราคาเมื่อดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์เต็มดวง ในช่วงบังเต็มดวง จะสามารถมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าได้ ในช่วงเวลาสั้นเท่านั้น แต่เมื่อช่วงบังเต็มดวงสิ้นสุดลง ต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันทันที สภาพอากาศเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการชมสุริยุปราคา ในขณะที่ไอร์แลนด์อาจมีเมฆปกคลุมแบบคาดเดาไม่ได้ ทางตอนเหนือของสเปนมีโอกาสที่จะเห็นท้องฟ้าแจ่มใสมากกว่า เมืองต่างๆเช่นบูโกส และโอเบียโด เป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่าเชื่อถือกว่า สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับการชมสุริยุปราคา ได้แก่ คาบสมุทรสนายเฟสเนสของไอร์แลนด์ ซึ่งเป็นที่รู้จักในเรื่องภูมิประเทศที่งดงาม และท้องฟ้าที่มืดมิดเหมาะแก่การดูดาวในฝั่งของสเปน เมืองต่างๆ เช่น อาโกรุยา ปันมาเดมายอร์กา และซาราโกซา กำลังเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่จะหลั่งไหลเข้ามา แนะนำเลยนะ ถ้าอยากจะไปดูให้จองตั๋วเครื่องบินที่พักไว้ก่อนเลย ยิ่งเป็นที่คนนิยมไปกันเยอะๆแบบนี้ ยิ่งต้องรีบจองนะครับ ตามเส้นทางการเกิดสุริยุปราคา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียน และสถาบันวิทยาศาสตร์ จะจัดงานดูดาว บรรยาย และกิจกรรมลงมือปฏิบัติจริงต่างๆและคาดว่าจะมีการเฉลิมฉลองทางวัฒนธรรม ควบคู่ไปกับการชมสุริยุปราคา โดยเฉพาะในสเปนและไอร์แลนด์ หอดูดาวสาธารณะจะเปิดให้เข้าชมและใช้กล้องโททรอน แถมยังมีผู้เชี่ยวชาญคอยอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะ ช่วงเวลาแบบนี้ช่วยเสริมสร้างความสนใจในวิทยาศาสตร์ให้กับชุมชน และเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่ครอบครัวจะได้มาสัมผัสความมหัศจรรย์ของจักรวาลด้วยกัน ที่ไอร์แลนด์ สุริยุปราคาเต็มดวง จะมองเห็นได้ที่เมืองเรกยาวิก เวลา สิบเอ็ด สิบแปด ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งจะกินเวลาราวหนึ่งนาที เมืองกรุนดาฟยอดู จะเห็นสุริยุปราคาเต็มดวง เวลา สิบเอ็ด สี่หก เป็นเวลานาน เกือบหนึ่งนาที ห้าสิบสอง วินาที สุริยุปราคาเต็มดวงที่เมืองเรกยาเนสเบจะเริ่มต้นในเวลา สิบเอ็ด สิบแปด และกินเวลาราวหนึ่งนาที สามสิบเก้า วินาที ที่ประเทศสเปน เมืองโอเบีย โดยจะเห็นสุริยุปราคาเต็มดวง เวลา ยี่สิบ เจ็ด นั้น ตามเวลา ซี เอส ที เป็นเวลา หนึ่งนาที สี่สิบแปด วินาที เมืองกิคอนเวลา ยี่สิบต่อยี่สิบหก นั้น เป็นเวลา หนึ่งนาที สี่สิบห้า วินาที เมืองซานตันเด เวลา ยี่สิบหก นั้น เป็นเวลา หนึ่งนาที สอง วินาที และเมืองบูโกส เวลา ยี่สิบ ยี่สิบเก้า นั้น เป็นเวลาราว หนึ่งนาที สิบ วินาที สุริยุปราคาเต็มดวง ที่เมืองปัลมาเดมายอร์กาจะเกิดขึ้นราว ยี่สิบเป็นสามสิบสี่ นั้น และกินเวลาราว หนึ่งนาที หมู่บ้านโกดรามิล และริโอเดออันอาร์ ซึ่งอยู่ติดชายแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือของโปรตุเกส จะเห็นสุริยุปราคาเต็มดวงช่วงสั้นๆราว สิบเก้า อาสห้ามนั้น ตามเวลาเวสต์ แต่เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น เวลาท้องถิ่นเหล่านี้จะช่วยให้ผู้อยู่อาศัยและนักท่องเที่ยวเตรียมตัวสำหรับช่วงเวลาที่จะเงยหน้าขึ้นมอง และชมปรากฏการณ์เรียงตัวที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้ สำหรับประเทศแคนาดา กรุงออตตาวาจะเห็นสุริยุปราคาบางส่วนมากที่สุด เวลา สิบสี่นาฬิกานั้นตามเวลา อี ดี ที โดยดวงอาทิตย์จะถูกบดบัง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ในสหรัฐอเมริกา นิวยอร์กซิตี้จะเห็นสุริยุปราคาบางส่วนตั้งแต่เวลา สิบสองโมงห้าสิบเอ็ดนถึง สิบสี่ สิบสี่ นตามเวลา อี ดี ที โดยจุดสูงสุดจะอยู่ที่เวลา สิบสามนาฬิกาสิบแปดนสุริยุปราคาบางส่วนที่ชิคาโกจะถึงจุดสูงสุด เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนตามเวลา ซี ดี ที และที่มินนีแอโปลิส เวลา สิบสองถึงสิบสาม ตามเวลา ซี ดี ที ซีแอตเทิลจะเห็นสุริยุปราคาตั้งแต่เวลา เก้าสิบห้า นถึง สิบ สี่นตามเวลา พี ดี ที โดยจุดสูงสุดจะอยู่ที่เวลา เก้า ห้าสิบแปด นแองเคอเรจจะเริ่มเห็นสุริยุปราคาเวลา เจ็ดสามสิบสี่ นตามเวลา เอ เค ดี ที ในสหราชอาณาจักร กรุงลอนดอนจะเห็นสุริยุปราคาบางส่วนตั้งแต่เวลา สิบเก้า สิบสาม นถึง ยี่สิบแต่สามสิบ นตามเวลา บี เอส ที โดยจุดสูงสุดจะอยู่ที่เวลา ยี่สิบ หนึ่ง เจ็ด นปารีสจะเห็นดวงอาทิตย์ถูกบดบังบางส่วนตั้งแต่เวลา สิบถึง ยี่สิบสี่ห้านตามเวลา ซี เอส ที โดยจุดสูงสุดจะอยู่ที่เวลา ยี่สิบแต่ยี่สิบห้านสุริยุปราคาบางส่วนที่เบอร์ลินจะถึงจุดสูงสุดเวลา ยี่สิบแต่สามสิบห้านและที่โรมเวลา ยี่สิบสี่สิบห้านถึงแม้จะไม่เห็นสุริยุปราคาเต็มดวง แต่เมืองเหล่านี้ก็ยังคงเห็นแสงสว่างลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้สังเกตการณ์ที่ใช้อุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม การถ่ายภาพสุริยุปราคาด้วยกล้องเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังและอุปกรณ์ที่เหมาะสม สิ่งสำคัญที่สุดคือห้ามหันกล้องหรือสมาร์ทโฟนไปทางดวงอาทิตย์ โดยไม่มีแผ่นกรองแสงสำหรับกล้องเช่นเดียวกับดวงตาของคุณ เซ็นเซอร์กล้องของคุณอาจเสียหายได้จากแสงแดดโดยตรง ใช้ขาตั้งกล้องเพื่อให้ภาพนิ่ง และลองใช้รีโมทชัตเตอร์ หรือตั้งเวลาเพื่อลดการสั่นไหวตั้งค่ากล้องของคุณ เป็นโหมด manual เพื่อให้คุณสามารถปรับการตั้งค่าแสงได้ เมื่อแสงเปลี่ยนไปในระหว่างเกิดสุริยุปราคาสำหรับผู้ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลนส์เทเลโฟระหว่าง สามร้อยถึงหกร้อย มิลลิเมตร เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการถ่ายภาพดวงอาทิตย์แบบใกล้ชิด หากคุณใช้สมาร์ทโฟน มีแผ่นกรองแสงแบบบหนีบสำหรับสมาร์ทโฟน ซึ่งช่วยปรับปรุงภาพได้อย่างมาก ในช่วงที่เกิดสุริยุปราคาเต็มดวง เมื่อดวงอาทิตย์ถูกบังมิด คุณสามารถถอดแผ่นกรองแสงออกและถ่ายภาพโคนาของดวงอาทิตย์ได้อย่างปลอดภัย แต่เตรียมพร้อมที่จะใส่แผ่นกรองแสงกลับเข้าไปทันที ที่ดวงอาทิตย์ที่สว่างปรากฏขึ้นอีกครั้ง ฝึกตั้งค่ากล้องก่อนวันเกิดสุริยุปราคา เพื่อที่คุณจะได้พร้อมเมื่อถึงเวลา ลองถ่ายภาพดวงจันทร์ในตอนกลางคืน เพื่อจำลองระดับความสว่างของสุริยุปราคา และจำไว้ว่า ช่วงเวลานี้เกิดขึ้นเร็วมาก ถ่ายรูปสักเล็กน้อย แต่อย่าลืมใช้เวลาในการดูและเพลิดเพลินกับการเรียงตัวของดวงดาวที่หาชมได้ยากนี้ด้วย ถ้าเราวางแผนและคำนึงถึงความปลอดภัยอย่างดี รูปถ่ายของคุณก็จะเป็นที่น่าจดจำไม่แพ้ตัวเหตุการณ์เลย หนึ่งในการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่โด่งดังที่สุดที่เชื่อมโยงกับสุริยุปราคาเกิดขึ้นในปี พันสองสี่ร้อยหกสิบสอง เมื่อนักดาราศาสตร์ใช้สุริยุปราคาเพื่อยืนยันทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ ในช่วงสุริยุปราคาเต็มดวง พวกเขาสังเกตเห็นว่าแสงดาวโค้งงอเมื่อผ่านใกล้ดวงอาทิตย์ พิสูจน์ว่าแรงโน้มถ่วงสามารถบิดเบือนกาลอวกาศได้จริง ตั้งแต่นั้นมา สุริยุปราคาได้มีบทบาทสำคัญในการยืนยันการคาดการณ์เกี่ยวกับสภาพอากาศในโอกาสของดวงอาทิตย์ และสถานที่ของเราในจักรวาล สุริยุปราคาในยุคปัจจุบันยังคงเป็นโอกาสในการทดสอบกล้องโทรทรอน ฟิลเตอร์กล้อง และเซ็นเซอร์ตรวจจับชั้นบรรยากาศแบบใหม่ใจ และยังเป็นการรวมตัวของนักดาราศาสตร์สมัครเล่น และผู้คนที่สนใจในใครรู้ ภายใต้ท้องฟ้าเดียวกัน เสริมสร้างทั้งความพิศวงและการเรียนรู้ ในขณะที่เรากำลังใกล้จะถึงสุริยุปราคาปี สองพันหก คนรุ่นใหม่อาจพบแรงบันดาลใจในเงาจักรวาลเดียวกัน กับที่เคยนำทางการค้นพบอันยิ่งใหญ่ในอดีต สุริยุปราคาเต็มดวง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้า หกสิบหก สัญญาว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจไปทั่วทั้งทวีป จากภูมิประเทศน้ำแข็งของไอร์แลนด์ สู่เมืองที่เต็มไปด้วยแสงแดดของสเปน ผู้คนหลายล้านคนจะแห่งมองท้องฟ้า เพื่อช่วงเวลาแห่งความประทับใจ ด้วยการเตรียมตัวที่ดี และความอยากรู้อยากเห็น การเรียงตัวกันของดวงดาวที่หาชมได้ยากนี้ จะกลายเป็นประสบการณ์ที่คุณไม่มีวันลืม แป๊บหนึ่งนะครับ ขอแจ้งให้ทราบไว้นิดนึงว่า ในฐานะ Amazon Affiliate และ Affiliate อื่นๆ ผมจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการซื้อสินค้าที่เข้าเงื่อนไขโดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ ชอบวิดีโอนี้ไหมครับ แล้วอยากทำวิดีโอแบบนี้บ้างไหม คุณสามารถเปลี่ยนข้อความให้เป็นวิดีโอสวยๆได้ในเวลาไม่กี่วินาที ลองใช้ฟรีได้เลย แล้วปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของคุณออกมา รู้ไหม คุณสามารถสร้างวิดีโอดียิ่งกว่าผมอีกนะ บอกเลย ไม่ต้องใช้โปรแกรมตัดต่ออะไรทั้งนั้น แค่คลิกลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนี้เลย มีคำถามว่าจะดูได้ที่ไหนหรือเมื่อไหร่ แค่ถามในคอมเมนต์ แล้วเราจะแนะนำคุณเอง และถ้ามีหัวข้อไหนที่คุณอยากให้เราสำรวจต่อไป บอกเราได้เลย ไอเดียของคุณอาจเป็นวิดีโอถัดไปของเรา ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราในการสำรวจสุริยุปราคาครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอ และกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโออื่นๆของเราด้วยนะครับ